สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาใช้โปรแกรม Construct ทู ทำ Quiz Game หรือว่าเกมตอบคำถามนะครับ โดยเราจะพิมพ์คำถามหรือว่าคำตอบนั้น ในรูปแบบภาษา XML นะครับ ซึ่งเมื่อเราทำเป็นไฟล์ XML เสร็จ เราก็จะนำไฟล์นั้นเข้ามาใน Construct ทู อีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการทำภาษา XML ทำอย่างไรนะครับ เราก็จะดับเบิลคลิกนะไฟล์ Notepad ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็พิมพ์คำสั่งในรูปแบบของ XML นะครับ แล้วก็นะครับแต่ละข้อนะครับก็จะเราก็จะสร้างเป็นคำถามขึ้นมานะครับ question หนึ่ง slash question หนึ่ง อย่างนี้ครับ question สอง slash question สอง อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ในตัวอย่างนี้จะยกตัวอย่างสัก ห้า ข้อนะครับ ทีนี้นะครับในแต่ละข้อก็จะประกอบไปด้วย question คำถามแล้วก็ตัวเลือก choice หนึ่ง choice สอง choice สาม choice สี่นะครับ แล้วก็จะมีการเฉลยก็คือ answer นะครับว่าคำตอบที่ถูกคือคำว่าอะไรนั่นเองนะครับ เมื่อเราทำการออกแบบข้อสอบของเราในรูปแบบ XML เสร็จนะครับ เราก็จะทำการบันทึกไฟล์นะครับ ให้อยู่ในรูปแบบของ XML ด้วยนะครับ ไปที่เมนูไฟล์แล้วก็เลือกนะครับ Save As นะครับ จากนั้นตั้งชื่อไฟล์ขึ้นมานะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อว่า quiz นะครับ quiz จุด XML นะครับ นามสกุล .xml นั่นเอง encoding ตรงนี้นะครับให้เลือกเป็น ยู ที เอฟ แปด ด้วยนะครับ เพื่อให้แสดงภาษาไทยได้ถูกต้อง ไม่งั้นจะกลายเป็นภาษาต่างดาวนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Save ครับเรียบร้อยครับ เราก็จะได้ไฟล์ quiz ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งไฟล์ quiz นี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนามสกุล .xml เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ตัวนี้เสร็จ เราก็ทำการเปิด Construct ทู ขึ้นมา ไฟล์ new new empty project กดปุ่ม open นะครับ ในคลิปนี้ก็จะใช้ Windows Size กับ Layout Size มีขนาดเท่ากันนะครับ ก็คือ แปดห้าสี่สี่แปดศูนย์ จากนั้นนะครับจะตั้งชื่อ Layout แรกนี้ว่า Layout Start นะครับ เป็น Layout เริ่มต้น จากนั้นคลิกขวาที่ Layout นี้ Duplicate Layout ที่ สอง ขึ้นมา ตั้งชื่อว่า Quiz นะครับ จากนั้นคลิกขวาที่ Layout Quiz Duplicate ขึ้นมาอีก เป็น Layout Score นะครับสำหรับแสดงคะแนนนั่นเองนะครับ ส่วน Event Sheet จะใช้แค่ Event Sheet เดียวนะครับ ก็จะ rename ว่า E Game ก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ทั้ง สาม Layout นี้จะใช้ Event Sheet E Game Event เดียวนั่นเองนะครับ ทีนี้ใน Layout Start นะครับ เราก็จะมาสร้างฉากหลังก่อนนะครับ คลิกขวา Insert New Object มาที่ Sprite นะครับ จะตั้งชื่อว่า บี จี หนึ่ง นะครับ เป็นหน้าแรกนะครับ เราก็ไปโหลดภาพ Background หน้าแรกเข้ามา โอเคนะครับ แล้วก็มา วางตำแหน่งนะครับ ทีนี้ดับเบิลคลิกนะครับ หน้าแบบทดสอบขึ้นมา คลิกขวา Insert New Object สร้าง Background เช่นเดียวกันตั้งชื่อว่า บี จี สอง กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็ไปโหลดภาพ Background ของข้อสอบหรือว่าแบบสอบคำถามขึ้นมานะครับ โอเค วางตรงนี้ลงไป จากนั้นนะครับเราก็ดับเบิลคลิก หน้าสรุปคะแนนขึ้นมานะครับ คลิกขวา Insert New Object เลือกเป็น Sprite ตั้งชื่อว่า บี จี สาม กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็ไปนำพื้นหลัง หน้าสรุปคะแนนเข้ามานะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ เมื่อได้ฉากหลังครบทั้งสาม Layout แล้วนะครับอ่ะในหน้าแรกเราจะ มีอะไรอีกนะครับ คลิกขวา Insert New Object ในหน้า Start นี้เราก็จะมีปุ่ม Start นะครับ ไปที่ Sprite ตั้งชื่อว่า บี ที Start กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วเราก็ไป นำภาพปุ่มนะครับเข้ามาเป็นภาพปุ่มสำหรับ Start ในหน้า Score นะครับ เราก็จะคลิกขวา Insert New Object ไปเลือก Sprite ตั้งชื่อว่า บี ที Restart แล้วก็ไปโหลดภาพ Restart เข้ามานะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ในหน้านี้ก็จะมีเทคสำหรับสรุปสกอร์นะครับ แล้วก็คลิกขวา Insert New Object ไปเลือก เทคธรรมดานะครับ เทคแล้วตั้งชื่อว่า tx score กดปุ่ม insert นะครับ แล้วเราก็คลิกตรงนี้ลงไป จากนั้นมาปรับ property ของ text นะครับ จะเปลี่ยนจาก Arial สิบสอง เป็นขนาด เจ็ดสิบสอง ไปเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆไปเลยนะครับ กดปุ่มโอเค แล้วก็คำว่า text ตรงนี้นะครับ ก็จะพิมพ์ตัวเลขลงไปว่า ศูนย์ ศูนย์ ครับ left ตรงนี้ก็จะเป็น center top ตรงนี้ก็จะเป็น center แล้วก็ขยายนะครับ ขยายกรอบขึ้นมาเพื่อให้มองเห็นตัวเลข อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่าเอาไว้สำหรับโชว์คะแนนนะครับว่าคุณสอบได้กี่คะแนนนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาที่หน้า Quiz นะครับ เราก็จะมี text ทั้งหมดอยู่สี่ text อ่าห้า text รวมทั้งกับตัวคำถามด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คลิกขวา insert new object ขึ้นมาไปที่ text นะครับ ตัวแรกนี้เราตั้งชื่อว่า tx question นะครับ q u e s t I O N กดปุ่ม insert นะครับ แล้วก็คลิกลงไป จากนั้นก็มาปรับขนาด ตรงนี้จะเอาสัก ยี่สิบสอง ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็สีตัวอักษรในที่นี้จะใช้เป็นสีขาว แล้วก็ปรับขยายกรอบขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ จากนั้นก็จะให้อยู่ตรงกลางนะครับ ก็ left ตรงนี้ก็เป็น center top ตรงนี้ก็จะเป็น center โอเคนะครับ จากนั้นก็จะทำการ copy นะครับ tx question ตรงนี้นะครับ คลิกขวา clone object type นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น tx หนึ่งนะครับ ก็คือ choice หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ย่อพื้นที่ลงมาในเฟรมนี้ คลิกขวา clone object type นะครับ แล้วก็เอาไว้ในส่วนนี้ ก็จะได้ชื่อเป็น tx สองนะครับ คลิกขวาที่ tx สอง clone object ไว้ตรงนี้ก็จะกลายเป็น tx สามนะครับ เพราะว่าการโคลนเนี่ยจะเพิ่มตัวเลขให้อัตโนมัตินะครับ clone object type object ชนิดเดียวกันนะครับอ่าก็จะเป็น tx สี่อ่าโอเค ครบแล้วนะครับ เมื่อเราได้ text ครบแล้ว ทีนี้ในหน้า start ได้ปุ่มครบแล้วนะครับ เหลือแต่ Object ที่จำเป็นในโปรเจกต์ของเรามีอะไรบ้างนะครับ เราจะเพิ่มเข้ามาให้ครบเลย คลิกขวาครับ Insert New Object อันดับแรกเอา Array เข้ามานะครับ คลิกที่ Array กด Insert นะครับ จากนั้นคลิกขวา Insert New Object อันที่ สอง เอา XML เข้ามานะครับ กด Insert ครับ คลิกขวา Insert New Object อันดับที่ สาม ไปล่างสุดเลย ไปนำ Ajax เข้ามา กด Insert ครับ คลิกขวา Insert New Object ไปนำฟังก์ชันเข้ามานะครับ กด Insert แล้วก็อันสุดท้ายคลิกขวา Insert New Object นะครับ เราก็นำเมาส์เข้ามานะครับ เพื่อใช้ในการคลิกปุ่มนั่นเองนะครับ เมื่อนำ Object ที่จำเป็นนะครับ เข้ามาครบแล้วทีนี้เราก็จะไปเขียนคำสั่งนะครับ ใน Event Game กันนะครับ อันดับแรกเราจะสร้างตัวแปรขึ้นมาก่อนนะครับ คลิกขวา Add global variable นะสร้างตัวแปรที่ชื่อว่า answer A N S W E R นะครับ เป็นแบบ text นะครับ ไม่ใช่ number กดปุ่มโอเค คลิกขวา add global variable ขึ้นมาอีก ทีนี้สร้างตัวแปรชื่อว่า score สำหรับเก็บคะแนนนะครับ เป็นแบบ number ตัวเลขกดโอเคนะครับ ทีนี้เมื่อสร้างตัวแปรเสร็จเราก็ add event ขึ้นมาเลยนะครับ ถ้ามีการกดปุ่ม start นะครับ เราก็ mouse on object click click to shoot bt start done นะครับ เมื่อเริ่มเล่นเราก็ add action นะครับ ให้ system go to layout นะครับ มาที่ layout quiz ได้เลยนะครับ done จากนั้น add event ขึ้นมานะครับ ถ้านะครับเริ่มต้นของเกมคำถามเราจะทำไง แล้วก็ system มาที่ on start of layout นะครับ เมื่อเริ่มต้นเกมเราก็ add action นะครับ ไปที่ array นะครับทำการ set size set size เท่ากับจำนวนข้อสอบในที่นี้เราออกแบบตัวอย่าง ห้า ข้อนะครับ width ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นเลข ห้า done นะครับ ถ้าท่านทำ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ก็เปลี่ยนตัวเลขนะครับ ให้เท่ากับจำนวนข้อสอบของท่านนะครับ อ่ะ done จากนั้น add action ขึ้นมานะครับ ไปที่ Ajax นะครับ แล้วก็ request project file นะครับ ให้ Ajax ทำการไปดึงไฟล์เข้ามานะครับ ตรงไฟล์ตัวนี้เราก็คลิกแล้วก็มาเลือกนะครับ ที่ชื่อว่าอ่าเรายังไม่ได้นำไฟล์เข้ามานะครับ โอเค cancel ก่อน วิธีนำไฟล์เข้ามาทำอย่างไรนะครับ ให้คลิกขวาที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก import file จากนั้นมาที่ครับ quiz XML ตรงนี้ของเรานะครับ กดปุ่ม open นะครับ เราก็จะเห็นไฟล์ quiz เข้ามาเรียบร้อยอ่าเมื่อไฟล์เข้ามาแล้วเราก็ add action ใหม่ครับ add action Ajax นะครับ request project file นะครับอ่าเจอแล้วครับอยู่ข้างล่างสุดเลย quiz XML นะครับ แท็กตรงนี้นะครับ เราจะตั้งชื่อว่า load อ่า load เฉยๆก็ได้นะครับอ่าจากนั้นคลิกที่ปุ่ม done เมื่อ XML โหลดมาแล้วนะครับ เราก็ add event เลย ไปที่ Ajax ไปที่ on complete นะครับ แล้วก็แท็กที่ชื่อว่า load done นะครับ ชื่อแท็กตรงนี้กับแท็กตรงนี้นะครับ ต้องตรงกันนะครับ เราก็ add action ไปที่ XML นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็เลือก load ครับ จากนั้นนะครับให้พิมพ์ Ajax ก็คือพิมพ์ตัว A ขึ้นมาจะเห็นคำว่า Ajax แล้วพิมพ์จุดลงไปหรือ dot ลงไปก็จะเห็นคำว่า last data นะครับ ดับเบิลคลิกที่ last data done เมื่อโหลดข้อมูลเข้ามาเก็บไว้ใน XML แล้วนะครับ ทีนี้เราก็คลิกขวาที่ Ajax Add Sub Event ขึ้นมานะครับ ไปที่ Array นะครับ แล้วก็ for each element นะครับ เปลี่ยนเป็น x แล้วก็ done Add action array set at x นะครับ ในตำแหน่ง x นี้ก็พิมพ์คำว่า array พิมพ์ ar ขึ้นมาก็จะเห็นคำว่า array แล้วนะครับ จุดคือ x นะครับ value ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือมีค่าเท่ากับ array dot cur x บวกหนึ่งนะครับ ตำแหน่งแต่ละช่องของ array จะเริ่มจาก ศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นในช่อง ศูนย์ เราก็จะให้เป็น หนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็น สอง สาม สี่ ห้า นั่นเอง done นะครับ เมื่อเรานำข้อมูลเข้าไปเก็บแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะคลิกขวาที่ Ajax นะครับ แล้วก็ add แล้วก็ add blank sub event นะครับ จะได้ภาพแบบนี้ขึ้นมานะครับ เป็น sub event เปล่าๆ แล้วก็ add action ไปที่ฟังก์ชันนะครับ call function ไปเรียกฟังก์ชันนะครับ ในที่นี้เรายังไม่ได้ตั้งชื่อ เราก็ต้องตั้งชื่อมาเองนะครับ ตั้งชื่อว่า load quiz นะครับ quiz อ่ะ copy ไว้เลย Ctrl C ไว้ done เมื่อให้ไปเรียกฟังก์ชัน load quiz เราก็ต้องไปสร้างฟังก์ชัน load quiz ขึ้นมานะครับ add event function on function นะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไป ชื่อฟังก์ชันว่า load quiz done add action จากนั้นให้คลิกเมาส์ขวานะครับที่ลูกศรสีเขียวนี้นะครับ แล้วก็บอกว่า add sub event นะครับ แล้วไปที่ array แล้วก็เลือก is empty นะครับ แปลว่าว่างเปล่าหรือเปล่านะครับ คลิกขวาก็บอกว่า invert ถ้า array ยังไม่ว่างนะครับ จะให้ทำอะไรนะครับ เราก็นะครับให้นะครับทำการคลิกขวาข้างหน้า array นี้ขึ้นมานะครับ คลิกขวาขึ้นมาจะมีเมนูขึ้นมาแบบนี้แล้วก็บอกว่า add add local variable นะครับ สร้างตัวแปรนะครับ local นะครับขึ้นมาตัวหนึ่ง ชื่อว่า ran นะครับ เราจะทำการสุ่มค่านะครับ เพื่อเข้าสอบแต่ละครั้งไม่ให้ซ้ำข้อเดิมนั่นเองนะครับ ตั้งชื่อว่า ran เป็นแบบ number กดโอเคอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นเราก็ add action ไปที่ system ครับ แล้วก็เลือก set value นะครับ set value ที่ชื่อว่า ran นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาเราจะให้ทำการสุ่มข้อสอบนั่นเองนะครับ value นะครับ มีค่าเท่ากับ int int วงเล็บเปิดวงเล็บปิด จากนั้นใน int นี้นะครับ เราก็พิมพ์ random ก็พิมพ์ตัว r ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นคำว่า random นะครับ ตรงนี้ดับเบิลคลิกที่ random ขึ้นมานะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดขึ้นมาอีกนะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า array array dot with นะครับ พิมพ์ w ขึ้นมาก็จะเห็นคำว่า dot with นะครับ เสร็จแล้วก็วงเล็บปิด สอง ครั้งนะครับ เมื่อทำการสุ่มตามความกว้างของ array ได้เลขอะไรก็จะไปโหลดข้อสอบข้อนั้นขึ้นมานั่นเองนะครับ done จากนั้นเราก็จะให้นะครับแสดงนะครับตัวคำถามขึ้นมาก่อนนะครับ text question เนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะบอกว่า add action ไปที่ tx question นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมา ไปที่ set text นะดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็ลบ double quote ออกนะครับ จากนั้นพิมพ์ XML ลงไปนะครับ XML dot dot อะไร dot string value นะครับดับเบิลคลิกขึ้นไป แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิด จากนั้นในวงเล็บเปิดวงเล็บปิดก็ใส่ double quote นะครับ เพราะว่ามันเป็นค่าแบบ string นะครับ ก็จะต้องใส่เครื่องหมาย double quote ไว้ เอาเคอร์เซอร์มาไว้ใน double quote นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ที่มาของอตัวโจทย์นะครับ ก็คือ slash slash อะไรนะครับที่อยู่บนสุดก็ก็คือ slash quiz นั่นเองก็ control C เลยก็ได้นะครับ control C มาวางนะครับ ถ้าไม่อยากพิมพ์วางลงไปอย่างเงี้ย แล้วก็ slash อะไรอีกนะครับ แล้วก็ slash question นะครับตรงนี้ control C ลงไปแล้วก็ control V ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ question ตามด้วยตัวเลขนะครับ ซึ่งตัวเลขตัวนี้เกิดจากการสุ่มค่านะครับ ไม่รู้ว่าเราจะสุ่มได้ข้อไหนใน ห้า ข้อนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่าที่สุ่มได้เราก็จะนำมาจาก array ที่เราสุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องพิมพ์ double quote ขึ้นมา แล้วเชื่อมด้วยเครื่องหมาย and นะครับ เดี๋ยวพิมพ์คำว่า array ar ขึ้นมาแล้วก็จะเห็น array ดับเบิลคลิก array ขึ้นมา แล้วก็จุดลงไปแล้วก็เลือก at นะครับดับเบิลคลิกที่ at วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ ค่าที่ชี้ไปที่ตัวสุ่มก็คือตัวแปรที่ชื่อว่า ran นะครับ เราเอาเคอร์เซอร์มาไว้ในวงเล็บแล้วก็พิมพ์ตัว r ขึ้นมา แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ตัวแปรชื่อว่า ran นะครับ ดับเบิลคลิกเลย เสร็จแล้วนะครับ เอาเคอร์เซอร์ออกมาไว้หลังวงเล็บ ran แล้วพิมพ์เครื่องหมาย and นะครับ เพื่อจะเชื่อมนะครับ แล้วก็ double quote ขึ้นมา slash นะครับ slash อะไรนะครับ ตัวแรกของเราก็คือ slash question นะครับ อ่าเราก็จะ copy ตรงนี้เลยนะครับ control C แล้วก็มาวางตรงหลัง slash นะครับ นี่คือคำสั่งที่จะไปเรียกนะครับ ตัวคำถามที่สุ่มได้ขึ้นมาโชว์ จากนั้นนะครับเราทำการคัดลอกไว้เลยนะครับ คลิกขวา copy done เพื่อจะมาทำนะครับตัว choice ที่ หนึ่ง หรือว่ากอไก่นะครับ add action ขึ้นมา ไปที่ ที เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็ set text นะครับ เสร็จแล้ว Ctrl V ลงไปเลยนะครับ แล้วเรานะครับแค่มาเปลี่ยนตรงนี้ครับข้างหลังเนี่ยนะเป็น slash choice หนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็ copy คำว่า choice หนึ่งมาโอเคนะครับ question ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น Ctrl V เป็น choice หนึ่งนะครับอ่า Ctrl C ไว้อีกครั้งหนึ่ง done จากนั้นไปทำกับ ที เอ็กซ์ สอง ครับ ดับเบิลคลิก ที เอ็กซ์ สอง set text Ctrl V เปลี่ยนเลข หนึ่ง เป็นเลข สอง นะครับ จากนั้น add action ที เอ็กซ์ สาม set text นะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ เปลี่ยนเลข สาม add action ที เอ็กซ์ สี่ นะครับ แล้วก็ set text Ctrl V นะครับ เปลี่ยนเป็นเลข สี่ done และตัวสุดท้ายนะครับ เราก็ add action system set value นะครับคำตอบก็คือ answer นะครับ เราก็ลบศูนย์ออก Ctrl V ลงไป แล้วเราก็ copy คำว่า answer ไปใส่นะครับอ่า Ctrl C จากนั้นตรงนี้นะครับ เปลี่ยนจาก choice เป็น slash answer เป็นคำตอบนะครับ แล้วก็ done โอเคนะครับ เมื่อมีการดึงคำถามคำตอบชุดที่ หนึ่ง ขึ้นไปแล้วนะครับ เราก็จะลบ array นะครับในช่องนั้นทิ้งนะครับ ก็ add action array นะครับทำการ delete นะครับ คลิกที่ delete แล้วก็ค่า index ศูนย์ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น rand นะครับ ค่าที่สุ่มได้นั่นเองให้ลบทิ้งนะครับ done ทีนี้ถ้าทำจนครบทุกข้อแล้ว เราก็จะให้ไปสรุปคะแนนที่หน้าสกอร์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็คลิกขวาหน้า array ขึ้นมา ไปที่ add นะครับ แล้วก็เลือก else add action system นะครับ go to layout นะครับ ไปที่ score นะครับ สรุปคะแนนสอบนั่นเอง ทีนี้นะครับในการทำข้อสอบแต่ละข้อนะครับถ้าเขาเลือกว่าข้อนี้ถูก ข้อนี้ถูก เป็นการคลิกลงไปนะครับ เราก็จะส่งนะครับการคลิกของเขานั้นไปตรวจคำตอบทำอย่างไรอ่ะมาเขียนคำสั่งต่อครับ มาที่ add event นะครับ mouse on object click click to choose ถ้าไปคลิกคำตอบกอไก่นะครับ ก็คือ ที เอ็กซ์ หนึ่ง done เราก็ add action นะครับ ไปที่ฟังก์ชันครับ ให้ไปเรียกฟังก์ชัน call function นะครับ ตั้งชื่อฟังก์ชันมาว่า check ก็แล้วกันนะครับ check a n s w e r นะครับ เช็คคำตอบ copy ชื่อฟังก์ชันไว้ โอเค done ทีนี้ในการเช็คคำตอบอ่าดับเบิลคลิกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะต้องส่งค่าพารามิเตอร์นะครับของ text หนึ่งเข้าไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เราทำการ add parameter นะครับ แล้ว parameter ศูนย์ตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น tx หนึ่งนะครับอ่า tx หนึ่ง ดับเบิลคลิกเข้าไป พิมพ์จุดหรือ dot ลงไป แล้วก็พิมพ์ตัว t ขึ้นมา ดับเบิลคลิกที่คำว่า text ครับอ่าจะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม done โอเคนะครับ ทีนี้ สอง สาม สี่ทำไง copy เลยครับอ่า Ctrl C Ctrl V Ctrl V Ctrl V อ่าแล้วเราค่อยมาเปลี่ยนนะครับ คลิกขวาตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็บอกว่า replace object เป็น tx สอง คลิกขวา replace object เป็น tx สาม คลิกขวา replace object เป็น tx สี่นะครับ แล้วพารามิเตอร์ที่ส่งไปด้วยในในแต่ละฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นส่ง tx สอง ไปด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่งพารามิเตอร์ tx สาม ไปด้วย และอันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการส่งพารามิเตอร์ของ tx สี่ text ไปด้วย โอเคนะครับ เมื่อส่งไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาสร้างฟังก์ชันนะครับนะสร้างฟังก์ชันที่ชื่อว่า check answer ขึ้นมานะครับอ่ะเราก็ add event ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ไปที่ฟังก์ชัน แล้วก็ on function นะครับ แล้วก็วางชื่อฟังก์ชันลงไปคือ check answer done ในฟังก์ชันตรวจคำตอบนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาขึ้นมา แล้วก็ add sub event นะครับ แล้วก็ไปที่ system ทำการ compare to value นะครับ โดยเปรียบเทียบว่านะครับ ฟังก์ชันนะครับ first value นี้เราพิมพ์ฟังก์ชันตัว f ตัว u ขึ้นมาเราจะเห็นคำว่าฟังก์ชันนะครับ ดับเบิลคลิกเอาเลย พิมพ์จุดหรือ dot ลงไป แล้วก็เลือกคำว่า param นะครับ ดับเบิลคลิกที่ param วงเล็บเปิดแล้วก็ศูนย์แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ ฟังก์ชัน param ศูนย์ที่ส่งมามีค่าเท่ากับอะไรนะครับ second value ตรงนี้ลบศูนย์ออกให้พิมพ์คำว่า answer นะครับ เพื่อจะเปรียบเทียบกับตัวแปรคำตอบนั่นเองนะครับ ดับเบิลคลิกที่ answer เข้าไป คลิกที่ปุ่ม done โอเคนะครับ ถ้าเช็คแล้วมันตรงคำตอบตรงกัน เราก็ให้คะแนนแล้วก็ add action system นะครับ add to นะครับ ตัวแปรที่ชื่อว่า score ให้หนึ่งคะแนน done จากนั้น add action system wait นะครับ รอนะครับ รอสัก ศูนย์จุดห้า วินาที แล้วก็นะครับ เราก็จะให้ไปโหลดคำถามนะครับนะคลิกขวา copy ชื่อฟังก์ชันนะครับ ในการเรียกข้อสอบมาแต่ละครั้งเราจะใช้คำว่า load quiz นะครับ เอาฟังก์ชัน load quiz ไปเรียก เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อทำข้อ หนึ่ง ตอบเสร็จตอบถูกเราก็ไปเรียกข้อ สอง แล้วก็ตรงนี้เราก็ add action เลยนะครับ ไปที่ฟังก์ชัน แล้วก็บอกว่า call function นะครับ แล้วก็ load ฟังก์ชัน quiz ขึ้นมานะครับ done โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าตอบแต่ไม่ตรงหรือว่าไม่ถูกทำยังไงเราก็ else เลยนะครับ คลิกขวาที่ system เนี่ยนะครับ คลิกขวาขึ้นมา ไปที่ add แล้วก็เลือก else นะครับ จากนั้น copy สองบรรทัดนี้มาเลยนะครับ กดปุ่ม Control แช่ไว้แล้วลากลงมานะครับ ให้ไปเรียกข้อต่อไปแต่ไม่ได้สกอร์นั่นเองนะครับอ่าทีนี้นะครับ ถ้านะครับสอบเสร็จครบทุกข้อแล้วเราก็จะให้ไปโชว์คะแนนนะครับ เราก็ add event ขึ้นมาไปที่ system นะครับ everything แล้วก็บอกว่า add action ให้ tx score นะครับ set text ทำการโชว์ตัวแปรชื่อ score ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ตัว s ลงไปก็จะเห็นตัวแปร score นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเอาเลย done อ่าโชว์สกอร์เมื่อโชว์สกอร์เสร็จก็จะมีปุ่มเนี่ยปุ่ม restart นะครับ เพื่อจะสอบใหม่นะครับทำยังไงนะครับอ่ะเราก็บอกว่า add event นะครับ ไปที่เมาส์ on object click click to shoot ถ้าเมาส์มาคลิกที่ปุ่ม restart นะครับ เพื่อจะเริ่มสอบใหม่ done เราก็บอกว่า add action system นะครับ set value นะครับทำการ set score ให้มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ใหม่นะครับ done แล้วก็ไปทำการสอบใหม่ก็ add action system go to layout นะครับ มาที่ layout quiz อีกครั้งหนึ่ง done โอเคนะครับคำสั่งมีทั้งหมด สิบเจ็ด คำสั่งนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อให้การเข้าสอบทุกครั้งนะครับ มีการสุ่มข้อสอบไม่ซ้ำนะครับ เราก็จะมานะครับใช้คำสั่งฟังก์ชัน call load quiz ตรงนี้นะครับ ทุกครั้งเวลาเข้าสอบนะครับ เพราะฉะนั้นให้กดปุ่ม Control แป้นพิมพ์แช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากคำสั่งนี้มาไว้นะครับ ตอนที่ go to quiz แล้วก็ให้ load quiz ด้วยนะครับอ่าทีนี้เราจะมารันทดสอบโปรแกรมกันนะครับอ่ามาที่ layout start นะครับ แล้วก็ run layout ขึ้นมานะครับ จากนั้นเข้าสอบนะครับอ่าสุ่มได้คำถามที่ สอง ก่อนนะครับ จากนั้นตอบถูกสุ่มได้ข้อ สาม สุ่มได้ข้อหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ สุ่มได้ข้อ สี่ แล้วก็สุ่มได้ข้อห้านะครับ ได้ ห้า คะแนนนะครับ ตอบถูกทุกข้อ ทีนี้ถ้าจะเริ่มสอบใหม่นะครับกลับมาเริ่มสุ่มได้ข้อที่ สอง อย่างนี้นะครับ สุ่มได้ข้อที่หนึ่งนะครับ จะเห็นว่ามีการสุ่มข้อไม่ซ้ำนะครับ อ่าสุ่มข้อที่สาม อ่าทีนี้ลองตอบผิดบ้างสักข้อนะครับตอบผิดนะครับเราก็ได้สี่คะแนนอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่าสุ่มมาอีกนะครับก็หมุนวนอยู่อย่างนี้นะครับถ้าเราไม่ออกจากโปรแกรมนะครับหรือว่ากลับเมนูหลักนั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับการใช้โปรแกรม Construct ทู ในการทำข้อสอบแบบสุ่ม โดยใช้ไฟล์ที่เรียกว่า XML นะครับในการนำข้อสอบเข้ามาในโปรเจกต์ของเรานะครับไปลองฝึกทำกันดูนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ